โอ้ โห วันนี้เราทำอะไรครับลูก ขุดลอกคูคลองนะครับ โอ้โห พี่เมาส์ดูสิ กล้ามขึ้นเลย เห็นไหมดูสิคลองบ้านเรา มีแต่ดินลงไป
ไม่พลาสติก
เมื่อวานนี้พ่อเอา ต้นไม้ออกนะครับ วันนี้เราก็เลยจะเอาอะไรลูก เอาดินออกจากคลองให้น้ำมันไหลคลองสะดวกใช่ไหมเจอรี่ โอ้โห ไหนจู้สองนิ้วสิเจอรี่ เก่งนะเนี่ย ออกกำลังกายตอนเย็นนะครับเห็นไหมนี่
ในการ
เนี่ยเดี๋ยวเอาไปปลูกต้นไม้
เดี๋ยวปวดหลังด้วย
ดิน ปวดหลังด้วย จู้สองนิ้วหน่อยสิ ตรงนี้ป้องดิ
โอ้ยแดงเลย
<laughs> นั่นแหละ รู้จักทำด้วย แม่ตัดแต่งกิ่งต้นลำไยแล้ว ดู ป้าป๋าตั้งท่า นี่ อันนี้ ตัดแต่งกิ่งต้น มะนาวนะครับ นี่เริ่มให้เป็นพุ่มสวยงาม ตรงไหนที่มันเป็น ออกดอกแม่ก็จะยังไม่ มันยังมีลูกอยู่ มันออก เป็นออกดอกแม่ก็ไม่ตัด ไปส่องเด็กๆ ต้นลำไยก็แต่งแล้ว
เดี๋ยวมา
เด็กๆยูฮู ขอเสียงหน่อยสิ
โอ้โห
เจ้าคู นู่น เออตาตาอยู่นู่น ยูฮู จะได้อยู่สองนิ้วหน่อยสิ เก่งมากครับลูก
ทำไมพลาสติกมันเยอะจังวะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบห้าใช่ไหมลูก ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะคะ หกสี่ เจอรี่อายุเก้าขวบนะคะ พี่เมาส์อายุสิบสามขวบแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้ว วันหยุด
ไป
แต่ช่วงนี้โควิดนะคะ สู้ๆนะคะ แข็งแรงกันทุกคน
โอร่า
ป้าป๋า ทำไป แม่ก็เป็นกองเชียร์